สวัสดีครับ พี่น้องครับผม วันนี้มาหน้า มาดูข้าวนะครับผม เขาในหน้าก็งามดีพี่น้องครับ แต่ว่าจุดใดที่มันสูงๆเนาะครับลมเกิดความเสียหาย เขากำลังม่าน เขากำลังจะถอก อีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะได้รับผลผลิตพี่น้อง นี่ครับผม เขากำลัง ท่านพี่น้องอีกไม่เกิน7 วันหรือว่า10 มือนะครับ ก็จะ ถอกก็จะสอดก็จะ เห็นห่วงเห็นร่วงเขาพี่น้อง ภาพบรรยากาศ นะครับผม ตอนนี้ น้ำในลำน้ำเสียว นะครับ น้ำทั้งเหนือกำลังไหลมานะครับปีที่แล้วนี่ก็ท่วมพี่น้อง จุดที่ผมยืนอยู่ในห่างจาก เขตลำน้ำเสียวประมาณนะครับผมประมาณกิโลครึ่งครับ น้ำนี่เต็มไปหมดพี่น้อง ครับ นี่คือเขตพื้นที่ใน ตำบลศรีสว่าง อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่คือข้าวผมเองพี่น้อง สูงถ่วมหัว นะครับ ปีนี้เนาะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวใครพี่น้อง งามทุกคน กับภาวนาว่าอย่าให้น้ำ แจงพี่น้องน้ำปลามาท่วมเลยนะครับผม ปีกายเนี่ยเกิดความเสียหายนะครับ เป็นวงกว้าง หลาย ตำบลหลายอำเภอหลายจังหวัดเกิดความเสียหายพี่น้อง เมื่อไรครับผม เขากำลัง จะสอดเขากำลังจะ เห็นร่วง อีกประมาณ10 มือก็จะเห็นร่วงเขา อีกประมาณไม่เกิน 30 วันเนาะพี่น้อง30 มือก็จะเห็นเขาเหลือง ภาพรวมๆแล้วนะครับ อีกไม่เกิน1 เดือนครึ่งพี่น้องเดือนครึ่งนี่ ก็จะเห็นเม็ดเขา ก็จะเห็นรถเกี่ยวเขาวิ่งตาม ทุ่งไห่ทุ่งนา เต็มไปหมดพี่น้อง เมื่อไงล่ะครับผมเขาไหม ภาพบรรยากาศ ภาพอาจจะไม่ชัดนะพี่น้องเนาะ ครับผมมาถ่ายตอนกลางวัน แดดก็ฮ้อนแน่พี่น้อง มีเวลาก็เลยมาส่องมึง เนาะ เพิ่นว่าข้าวนี่สูงหลายก็บ่ดีเด้พี่น้อง สูงหลายก็เกิดปัญหาข้าวล้ม นะครับ คันเขาแก่แล้วเหลืองแล้วก็ยังพอไคพอทน นะครับแต่ว่าล้มตอนยังบ่ทัน เหลืองยังเป็นน้ำนม เนาะยังเป็นข้าวพอเมา ก็จะเกิดความเสียหาย ทั้งหมดพี่น้องบ่ได้ ถึงว่าเหลืองแล้ว เป็นฮวงสมบูรณ์แล้วถามว่า เขาล้มเขานอน พี่น้องก็เกิดความเสียหาย อย่างน้อยๆพี่น้อง 50% นั่นแหละครับผม ภาพบรรยากาศ อ่อนซ้อนบ่พี่น้อง ข้าวผู้ใดก็งามเบิดนะครับผม ย้ำนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นข้าวผมคนเดียวพี่น้องนี่ข้าวผม ครับงามสุคนงามทุกแปลง นะครับงามทุกแปลง บ่มีว่าแปลงสิบ่งาม งามเมิดกูหม่องกูบอนพี่น้อง ภาวนาว่า ให้น้ำนี่ลดเร็วๆเนาะพี่น้องหลายหม่องหลายบอน หลาย หมู่บ้านหลายตำบลหลายอำเภอ เกิดความเสียหาย บ่ว่าจะเป็นทาง ยโสธรพี่น้องทางอุบล ทราบข่าวว่าน้ำกำลังไปพี่น้อง ทางจังหวัดมหาสารคามก็น้ำหลายเนาะ ก็ภาวนาพี่น้องภาวนาว่าอย่าให้ ท่วมหลายพี่น้องเกิดความเสียหายหลาย มื้อนี้ครับผม นี่แหละครับข้าวหอมมะลิโลกทุ่งกุลาพี่น้อง ข้าวหอมมะลิ105พี่น้องเนาะในเขตพื้นที่ อำเภอโพนทรายอำเภอสุวรรณภูมิพี่น้องส่วนมากก็จะทำ พี่น้องเอิ้นว่าข้าวเจ้าหรือว่าข้าวมะลิ ข้าวหอมมะลิ105พี่น้องบ่ก็เฮ็ดข้าวเหนียวเนาะ ถ้าเป็นข้าวเหนียวก็ต้องจากจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องเนาะ กาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำ อุดมสมบูรณ์ดีพี่น้อง นะครับ อันนี้คือข้าวผมเอง งามพี่น้องงามสู่คนเนาะ งามสู่คนนั่นล่ะ เพิ่นว่าหันน้ำบ่ท่วมหันน้ำบ่มาเหยียบเพิ่นว่าเนาะผู้ต่อเพิ่นว่า กินบ่เมิดพี่น้อง อีกไม่เกิน10วันพี่น้องอีกบ่เกิน10มื้อ10วัน นะครับ รับรองว่าเห็นฮวงข้าว อีกประมาณ30วันพี่น้องนับจากวันนี้ไป ก็จะเห็นข้าวเหลืองอร่าม ครับพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงผมว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับ อยู่ในเกณฑ์วันที่ 10 พฤศจิกายนพี่น้อง 2566 สิฮอดนี่ล่ะ รถเกี่ยวข้าวก็สิแล่นเต็มไฮ่นาพี่น้อง เกี่ยวข้าวก็ใช้เวลาอยู่เต็มที่พี่น้องเนาะ ครับเต็มที่ 15 วัน 15 มื้อ ส่วนมากจะอยู่ประมาณสัก 10 วันนี่แหละพี่น้อง เพราะรถเกี่ยวข้าวหลายพี่น้องเนาะ คันหนึ่งก็เกี่ยวได้ 30 40 50 ไร่ ถ้ามาจัก 10 คันพี่น้อง มื้อหนึ่งพี่น้องว่าสิเกี่ยวได้หลายปานใดพี่น้อง รถเกี่ยวข้าวมาจากอยุธยา มาจากสิงห์บุรี มาจากปทุมธานีพี่น้อง มาจากหลายหม่องหลายบ่อนนะครับผม นี่ครับพี่น้อง ภาพบรรยากาศสดๆ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม นี่คือเขตพื้นที่ของบ้านโนนพยอหมู่ที่ 8 ตำบลศรีสว่าง อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง ร้อยเอ็ดเป็นหนึ่งนะพี่น้อง ใน 5 ใน 7 ข้าวหอมมะลิโลกทุ่งกุลากันแล้วกันเด้อนะครับผม เอาภาวนาพี่น้องว่าจะให้น้ำมาท่วมเลยเนาะ ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง คลิปนี้มีประโยชน์ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ